การทอดหรือผัดอาหารนะคะที่ใช้ไฟแรงในระยะเวลานานๆค่ะ เพราะป้องกันการเกิดไขมันทรานส์ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีกับร่างกายเรานั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบทานเกี่ยวกับมันๆนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ไขมันสัตว์กับไขมันพืช อันไหนดีกว่ากัน หลายท่านนะคะก็คงจะสงสัยนะคะว่าไขมันเหมือนกันก็น่าจะเหมือนกันนะคะ แต่ไขมันพืชกับไขมันสัตว์นั้นนะคะ ต่างกันค่ะ ไขมันนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ เป็นไขมันที่อิ่มตัวและไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ ไขมันที่อิ่มตัวนะคะ ก็จะได้จากสัตว์นั่นเองค่ะ เราจะสังเกตนะคะว่าเวลาเราเจียวหมูใช่ไหมคะ เอา มันหมูมาเจียวนะคะ เป็นกากหมูอะไรแบบนี้ค่ะ และเมื่ออากาศเย็นหรือว่าเรานำน้ำมันนั้นนะคะ แช่เย็นนะคะ เราจะเห็นได้ว่า มันจะมีขาวๆขุ่นๆนะคะ ขึ้นมาในน้ำมันนะคะ และจากที่เคยใสๆสีเหลืองๆนั้นนะคะ ก็จะกลายเป็นสีขาวแทนนะคะ อันนี้ก็คือ การอิ่มตัวของไขมันนั่นเองนะคะ ส่วนประเภทที่2นะคะ ไขมันที่ไม่อิ่มตัวก็คือไขมันจากพืชค่ะ ถึงแม้เราจะเอามาแช่ในตู้เย็นนะคะ ก็จะไม่เป็นไข่นะคะ เหมือนกับไขมันสัตว์นะคะ แต่ไขมันที่ไม่อิ่มตัวนั้นนะคะ ก็ยังพบได้ในปลาทะเลน้ำลึกค่ะ ส่วนไขมันที่อิ่มตัวพบจากพืชนั้นนะคะ ก็เป็นส่วนน้อยค่ะ ก็อย่างเช่นปาล์มและมะพร้าวค่ะ ที่เป็นไขมันอิ่มตัวนะคะ ข้อดีของไขมันอิ่มตัวคือ มีความคงตัวแม้โดนความร้อนสูงค่ะ ไม่กลายตัวเป็นไขมันทรานส์ง่ายๆนะคะ ไขมันทรานส์คือไขมันที่ถือว่าแย่ที่สุดนะคะ ในขณะที่ไขมันไม่อิ่มตัวนั้นนะคะ มักกลายเป็นไขมันทรานส์ค่ะ เมื่อโดนความร้อนสูงนะคะ ส่วนข้อเสียของไขมันอิ่มตัว หากรับประทานมากเกินไปจะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะ และมีปัญหาน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่ายค่ะ เพราะจะดึงมาเผาผลาญเป็นพลังงานได้ยาวกว่าไขมันไม่อิ่มตัวนั่นเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกันไขมันที่ไม่อิ่มตัวนั้นนะคะ ได้เปรียบในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานที่ง่ายกว่าค่ะ แต่ไม่คงตัวเมื่อถูกความร้อนสูงนะคะ น้ำมันที่ใช้ปรุงอาหารนั้นประกอบไปด้วยไขมันชนิดอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวค่ะ เป็นสัดส่วนต่างกันไปในแต่ละชนิดของน้ำมันนะคะ เช่น น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม จะมีสัดส่วนไขมันอิ่มตัวสูงมากกว่า 80% ค่ะ จึงทำให้มีคุณสมบัติทนความร้อนได้ดี เหมาะกับการทอดอาหารที่ต้องใช้ความร้อนสูงเป็นเวลานานๆนะคะ เพราะจะไม่เปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์นั่นเองค่ะ ส่วนน้ำมันพืชที่ไม่อิ่มตัวนั้นนะคะ มักกลายเป็น ไขมันทรานส์นะคะ ได้ง่ายเมื่อโดนความร้อนสูงเป็นระยะเวลานานๆค่ะ ดังนั้นนะคะเราควรหลีกเลี่ยงการใช้ไขมันพืชในการทอดหรือผัดอาหารนะคะที่ใช้ไฟแรงในระยะเวลานานๆค่ะ เพราะป้องกันการเกิดไขมันทรานส์ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีกับร่างกายเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าเราจะใช้น้ำมันหมู หรือว่าน้ำมันพืชนะคะ เราควรเลือกใช้นะคะให้ถูกกับอาหารกับประเภทที่เราต้องการใช้นั่นเองค่ะ เราควรเลือกนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วนะคะ ในครัวของเรานะคะ บิ่มคิดว่าน่าจะมีทั้งสองประเภทเลยค่ะ เพื่อเราจะได้เลือกใช้ได้ตามประเภทอาหารที่เราต้องการ ปรุงนั่นเองค่ะ อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่นะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมระบบภูมิคุ้มกันเบื้องต้นให้กับร่างกายของเราค่ะ หากท่านไหนนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้ผู้อื่นหรือคนที่คุณรักได้เห็นกันนะคะ อยากให้บิ่มทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพหรือพืชผักสมุนไพรอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ บอกบิ่มใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และบิ่มจะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้กับทุกท่านได้ชมกันค่ะ คลิปนี้นะคะบิ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ